สวัสดีค่ะ พบกับกิฟฝ่ายขาย Open Road นะคะ วันนี้กิฟก็มีรถมานำเสนอเช่นเคยนะคะ คือคันนี้เลยค่ะ JAGUAR XJR ของเรานั่นเองนะคะ คันนี้เป็นรถปี 1996 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันนะคะ ว่าจะคลาสสิกขนาดไหนเชิญค่ะ ค่ะลูกค้าตอนนี้นะคะกิฟก็พาลูกค้าเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารเลยนะคะ ขอบอกว่าคันนี้น่าใช้งานมากๆเลยนะคะ เบาะคู่หน้าของเราก็เป็นเบาะไฟฟ้า เป็นเบาะหนังแท้ทั้งคันเลยนะคะ คันนี้เครื่อง 4,000 เบนซินนะคะ ลูกค้า 6 สูบแบบแถวเรียง 300 กว่าแรงม้า เกียร์ 4 สปีดนะคะ พวงมาลัยรุ่นนี้เป็นพวงมาลัยปรับไฟฟ้านะคะ แล้วภายในรถนะคะก็จะเป็นลายไม้แท้ๆเลยสุดคลาสสิกนะคะ รถคันนี้มีคุณค่าทางจิตใจมากๆเลย ที่เงินสามารถซื้อได้นะคะ ลูกค้า คันนี้คู่มือครบเจ้าของเดิมดูแลดีดูแลถึงนะคะ พร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะลูกค้า ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมรถของเราได้ทุกวันนะคะ โชว์รูมของเราเปิดบริการให้ทุกวันเลยค่ะ อยากทราบเรื่องราคาข้อมูลรถหรือรูปต่างๆนะคะ สามารถกดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ